สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
เทพยุทธแห่งโลกกระจก ตอนที่ 7 ถึงตอนที่ 10 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจ เปิดฮาเร็มมหาเทพนั่นเองนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยเนาะเอาเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย let's go ตอนที่ 7 หากคิดว่าตัวเองไม่สามารถเอาชนะได้ ก็ให้ขอความช่วยเหลือจากผู้คุมสอบ แต่เมื่อขอความช่วยเหลือแล้ว ก็หมายความว่าถูกตัดสิทธิ์ด้วยเหมือนกัน ไม่คิดเลยว่าใต้ดินของโรงเรียนเราจะมีที่แบบนี้ด้วย ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อให้คลาสเรียนชั้นสูง ลองสู้กับพวกสัตว์อสูรหรือเปล่านะ ฮะ ทำไมถึงมาคนเดียวล่ะ การสอบครั้งนี้สามารถสร้างปาร์ตี้กับเพื่อนเพื่อจัดการสัตว์อสูรได้นะ <laughs> ฮ่าๆผมค่อนข้างจะอ่อนแอ จึงไม่มีใครอยากจะรับเข้าทีมหรอกครับ งั้นก็รีบๆเลยฉันไม่ได้ว่างทั้งวันนะ นายไปเลือกหยิบชุดเกราะกับอาวุธที่เหมาะสมกับตัวเองได้เลย พอเริ่มปล่อยสัตว์อสูรออกมาฉันต้องหาจุดอ่อนของมันเป็นอย่างแรก หลังจากนั้นก็ฆ่ามันให้จบๆ เอาละถ้าพร้อมแล้วเริ่มการสอบได้ ดาบชนิดนี้ฉันใช้ในโลกกระจกมาหลายครั้งแล้ว ถนัดมือดีแฮะ ฮะ เสียงคำรามแบบนี้ หมูป่าเหล็ก สัตว์อสูรระดับหนึ่ง พลังและการป้องกันของมันค่อนข้างจะแข็งแกร่ง ส่วนจุดอ่อนของมันนั้นอยู่ที่คอ นักเรียน หมูป่าเหล็กตัวนี้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสัตว์อสูรทั้ง100ตัว และอีกอย่าง มันกำลังจะกลายเป็นสัตว์อสูรระดับ2แล้วด้วย ตอนนี้ยังไม่สายเกินไปที่จะยอมแพ้นะ ฉันจะแสดงละครยังไงดีล่ะเนี่ย ถ้าผมไม่ไหวจริงๆ ผมจะขอความช่วยเหลือจากคุณครับ ว้า น่ากลัวจังเลย เดี๋ยว ไม่ใช่ นี่มัน มันกลายพันธุ์งั้นเหรอ ผู้คุมครับมันกลายพันธุ์เป็นสัตว์อสูรระดับ2หมูป่าเหล็กหางงูแล้วนะครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยพวกเรา แล้วทำไมคุณถึงได้กลัวมันมากกว่าสันล่ะ เฮ้อคงปิดบังเรื่องพลังไม่ได้แล้วสิรีบจัดการให้มันจบๆไปดีกว่า โชคดีที่เราได้ประสบการณ์ที่ drop จากโจคุนหลง ทำให้เรารู้ว่าหัวงูที่โผล่ออกมาใหม่นั้นจะกลายเป็นจุดอ่อนจุดใหม่ของมัน มันแข็งแกร่งขึ้นก็จริงแต่จุดอ่อนใหม่ของมันทำให้มันถูกจัดการได้ง่ายกว่าเดิม พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ผู้คุมครับเวลาคนรู้สึกกลัวจนตอกนี่มันจะระเบิดพลังออกมาจริงๆด้วยแหละ นะนั่นสินะ แก้ตัวแบบนั้นจะปกปิดเรื่องพลังของเราได้ไหมนะ เฮ้อช่างมันเถอะปล่อยให้โชคชะตาเป็นตัวตัดสินละกัน เอาชนะสัตว์อสูรที่เพิ่งจะกลายพันธุ์เป็นระดับ2ได้ด้วยตัวคนเดียวจะให้เกรดเด็กคนนั้นยังไงดีล่ะเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเจ้าหนูนั่นลืมคืนอุปกรณ์ก่อนออกไป เฮ้คืนอุปกรณ์ด้วยสิค่ะขอโทษครับ เจ้าเงื่องนั่นคงจะกลัวจนวิ่งออกมาสินะ ต่อไปก็ถึงคราวของทีมซันแล้วก็แค่สัตว์อสูรกระจอกกระจอกแค่นี้นะไม่เท่าไหร่หรอก เฉพาะหยางเทียนจากห้อง7และเหมายุนเซี่ยจากห้อง3เท่านั้นที่พอจะเป็นคู่แข่งกับซันได้ เราสอบเสร็จแล้วเราไปหาที่นอนเล่นพักผ่อนดีกว่า แล้วภาพก็ถูกตัดมาที่โลกกระจก ผลสอบจะประกาศตอนเที่ยงถ้างั้นฉันขอท้าสู้กับโจคุนหลงกับอินทรีทองคำสีดำอีกสัก 2-3 ครั้งละกัน นี่นายเพิ่งเอาชนะสัตว์อสูรระดับ2ไม่คิดจะพักเลยหรือไงยะ แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปเที่ยงวัน ถึงเวลาประกาศผลสอบแล้ว อันดับหนึ่งของห้อง8ไปหยุนเทียน นี่มัน อันดับหนึ่งของห้อง3เหมาหยุนเซี่ย เป็นไปไม่ได้ อันดับหนึ่งของห้อง7หยางเทียน ไอ้หมอนี่คือใครกัน เฟิงหยุนคือคนที่จัดการสัตว์อสูรระดับ2ได้ เป็นเด็กกำพร้าที่ไม่ได้มีภูมิหลังอะไรเลย เขาต้องมีความลับอะไรสักอย่างแน่ๆ ฉันจะพาเขากลับไปที่กองทัพ ไม่ เขาเป็นนักเรียนของฉัน ตอนที่8วันนี้สู้ดีจริงๆ ถ้าสู้ไม่กี่ครั้งของก็ drop แล้ว เราได้ก้าวพริบตาของโจคุนหลง และปีกของอินทรีทองคำสีดำอีกด้วย ผลการสอบก็ประกาศแล้วด้วย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกัน แจ๋ว เอาจริงดิ หมอนั่นมันต้องโกงแน่ๆเลย ไหลอย่างอายมาก เราจะไปฟ้องอาจารย์ใหญ่ให้ตัดสินใหม่กันเถอะ หา มีคนโกงงั้นเหรอ ใครกันนะ หา เชี่ย เราได้ที่หนึ่งอย่างนั้นเหรอ แล้วภาพก็ถูกตัดมาที่ห้องอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ครับ คะ โอ้ มีเรื่องอะไรงั้นหรือ คะแนนสูงสุดในการสอบคือ S แต่ทำไมเฟิงหยุนถึงได้ S S S ล่ะครับ ใช่แล้วค่ะ เขาใช้เส้นสายในการสอบใช่ไหมคะ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะครับ ไร้สาระ ผลสอบที่ประกาศนั้นไม่มีการโกงรูปแบบใดๆทั้งสิ้น มันก็ไม่แปลกหรอกที่พวกเธอจะคิดแบบนั้น เดี๋ยวฉันจะแสดงอะไรให้พวกเธอดูก็แล้วกัน หา นั่นสัตว์อสูรอะไรกัน นั่นไม่ใช่สัตว์อสูรระดับหนึ่งนี่คะ นี่คือหมูป่าเหล็กที่กลายพันธุ์เป็นระดับ2ในระหว่างการสอบ แต่ว่าเฟิงหยุนนั้นกลับเอาชนะมันได้ใน5 นาที ค่ะ ขอโทษที่มารบกวนครับ ค่ะ แล้วภาพก็ถูกตัดมา ตลาดมืดนอกเมือง ฐานซิงเหยา ฉันไม่ได้ตั้งใจจะโดดเรียนนะ แต่ฉันต้องมา เพื่อที่จะขายของหาเงินเอามาใช้ ทุกคนในโรงเรียนเริ่มจับตามองเราแล้ว เราจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้ หวังว่าร้านนี้จะไม่ใช่ร้านผิดกฎหมายนะ สวัสดีค่ะ ต้องการอะไรสามารถบอกดิฉันได้นะคะ ปลอมเสียง ได้ยินมาว่าที่นี่เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดของตลาดมืด ฉันต้องการขายวัตถุดิบของสัตว์อสูร สัตว์อสูรระดับ3ขนนกอินทรีทองคำสินะคะ มันเป็นวัตถุดิบที่ดีกว่าโลหะธรรมดาสำหรับในการใช้ทำลูกธนูขนนก 10,000 หยวนต่อ1ขน มีทั้งหมด40ชิ้นสินะคะ ถ้างั้นทั้งหมด 400,000 หยวน โอเคไหมคะคุณลูกค้า ปลอมเสียง ขอบัตรประจำตัวด้วยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านของเรานะคะ เฟิงหยุน เพศชาย อายุ 14 เลขบัตรประจำตัว ไอ้เหี้ยเยอะเกิน ที่อยู่บ้านสงเคราะห์โครงการรุ่งอรุณ โรงเรียนสอนวิทยายุทธไหหลัน ทรัพย์สิน 404.75 นี่คือความรู้สึกของคนรวยสินะ ฉันไม่เคยมีเงินเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันจะบริจาคเงิน 200,000 ให้กับบ้านเด็กกำพร้าโดยที่ไม่ระบุชื่อ จะได้ช่วยยกระดับมาตรฐานในการใช้ชีวิตของน้องๆเราด้วย 2 วันถัดมา ในที่สุดฉันก็ต้องมาโรงเรียนจนได้ อธิบายให้พี่เสี่ยวหลานฟังก็ไม่ได้ด้วย มาโรงเรียนก็ต้องเจอกับอาจารย์เรียกตัวไปพบแน่ๆเลย เฟิงหยุน ค่ะ คุณครูครับ ผมตกใจกับผลการสอบมาก ภูมิคุ้มกันของผมอ่อนแอลง ดูเหมือนว่าจะป่วย ได้โปรดอนุญาตให้กับผมลาพักสักครึ่งปีเถอะนะครับ หา คิดว่าฉันเป็นใคร คิดว่าฉันจะเชื่ออย่างนั้นเหรอ แล้วภาพก็ถูกตัดมาที่หน้าห้องอาจารย์ใหญ่ ฉันต้องหาโอกาสหลบหนีออกไปอยู่นอกเมือง แล้วฉันจะมีชีวิตอยู่โดยการล่าสัตว์อสูร อาจารย์ใหญ่ ผมพาเฟิ่งหยุนมาแล้วครับ เข้ามา เฟิงหยุน ตอนนี้ระดับการบ่มเพาะของเธออยู่ขั้นไหนแล้ว จอมยุทธสำรองระดับกลางครับ ปกปิดอาจารย์ใหญ่ไม่ได้อยู่แล้ว บอกความจริงไปเลย น่าจะดีที่สุด หา จอมยุทธสำรองระดับกลางงั้นเหรอ ทำได้ยังไง ไม่ต้องห่วง เราเป็นโรงเรียน เราให้ความสำคัญกับนักเรียนที่มีความสามารถทุกคน เราจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของนักเรียน แต่ ดื่มซาสิ ซานี่จะมีพิษไหมเนี่ย โรงเรียนนั้นเรียบง่ายกว่าสังคมที่มีความโกลาหลมาก ครูในโรงเรียนไม่สามารถปกป้องเธอ หากเธออยู่ในเมืองที่วุ่นวาย ดังนั้นมันจะดีกว่าถ้าเธอยอมถ่อมตัวลงเมื่ออยู่นอกโรงเรียน นี่คือรางวัลของคนที่ได้อันดับหนึ่ง เม็ดยาปานโลหิต เธอจะได้รับวันหยุด1 สัปดาห์ หลังจากนั้นก็ไปรายงานตัวในคลาสเรียนชั้นสูงด้วยล่ะ ตอนที่ 9 สัปดาห์ถัดมา นี่คือพลังของจอมยุทธสำรองระดับสูง ตลอดช่วง3 เดือนที่ผ่านมาฉันนอนไม่หลับไม่นอนทั้งคืน เอาแต่ฝึกและสู้อยู่ในโลกกระจก และในที่สุดฉันก็ได้เลื่อนขั้นเป็นจอมยุทธสำรองระดับสูง ฮะ นี่มัน พลังหยวนของสวรรค์และโลก มันทำให้ร่างกายของฉันแข็งแกร่ง หรือฉันควรจะพูดว่าในที่สุด เป็นเพราะฉันฝึกจนเลื่อนขั้นกัน ความสามารถของจอมยุทธสำรองระดับสูงกำลังแสดงผลออกมา ความสามารถของจอมยุทธจะดูดซับพลังหยวนที่ตรงกับคุณลักษณะของตนเข้าสู่ร่างกาย นี่มันดีกว่าเม็ดยาปานโลหิตและเลือดของสัตว์อสูรอีก แต่ความสามารถในการดูดซับอย่างเดียวนั้นยังไม่พอ ฉันต้องการความสามารถในหลายๆด้าน ถ้าเรามีสัก10 อย่าง เราอาจจะกลายเป็นอัจฉริยะคนเดียวในโลกใบนี้เลยก็ได้ แล้วภาพก็ถูกตัดมาด้านนอกกำแพงเมืองซิงเหยา ใน3 เดือนนี้ฉันได้รับทักษะระดับ2ฝ่ามือพลังศักดิ์สิทธิ์และหมัดทลายขีดจำกัด ทักษะระดับ2หลอมกายกองทัพเรือ และทักษะที่ได้มาจากธาตุทอง ทองคมพิฆาตมีแต่จอมยุทธเท่านั้นที่จะสามารถบ่มเพาะธาตุจนสามารถใส่ทักษะเฉพาะธาตุได้ ฉันฝึกทุกอย่างจนถึงขั้นเซี่ยวซานหมดแล้วและตอนนี้ฉันก็ยังมีเกาะเบาและดาบอันลอยอีก ตอนนี้ฉันพร้อมที่จะออกไปนอกกำแพงเพื่อไปล่าพวกสัตว์อสูรแล้ว บางทีอาจจะเจอสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งจะได้ให้โลกกระจกทำภาพสะท้อนของมันและเราก็จะได้เข้าไปฝึก ลูกของครอบครัวไหนกันที่ปล่อยให้เด็กอายุ 14-15 ปีออกไปล่าสัตว์อสูร บางทีอาจจะเป็นเด็กที่หลงในความสามารถอันน้อยนิดของตัวเองก็ได้ สงสารคนที่ต้องไปเก็บศพของเจ้าหนูนั่นจัง ป่าหิมะที่มืดมิดตั้งอยู่นอกฐานซิงเหยา เต็มไปด้วยสัตว์อสูรที่อันตรายมาก แต่ในขณะที่สถานที่แห่งนี้มีทรัพยากรมากมายทำให้รวยได้ง่ายๆนี่คือสถานที่ที่นักล่าจำนวนมากมักจะมาเยี่ยมชม เมื่อคนปกติมาที่นี่พวกเขาจำเป็นต้องซื้อแผนที่ราคาสูงเพื่อทำความเข้าใจการกระจายและจุดที่สัตว์อสูรนั้นอยู่แต่เฟิงหยุนนั้นไม่ต้องการมันเพราะเขานั้นมีประสบการณ์การต่อสู้ของโจคุนหลง ในความทรงจำของโจคุนหลงนั้นไม่รู้ว่าเขาสำรวจมากี่ครั้งแล้ว สัตว์อสูรระดับหนึ่ง งูสีน้ำเงินพิษของมันค่อนข้างอันตราย แม้แต่จอมยุทธสำรองขั้นสูงหลายคนหากถูกมันกัดก็ตายได้ทันทีแต่สำหรับฉันมันก็แค่ขยะไม่คุ้มค่าที่จะนำมาเป็นภาพสะท้อน ลูกธนูนี่มันยิงมาที่ฉันหลบไม่ทันแน่ ฮะ ป้องกันได้งั้นเหรอ เฮ้ย แกมองไปที่ไหนกัน ประสบการณ์ของโจคุณหลงมีประโยชน์ต่อสันมาก นอกจากจะต้องระวังสัตว์อสูรที่อันตรายแล้ว ยังต้องระมัดระวังอันตรายที่ซ่อนเร้น อย่างพวกโจรที่แอบซุ่มโจมตี ขนาดตายไปแล้ว ยังไม่มีประโยชน์อะไรต่อสันเลย ทั้งตัวมีแค่เม็ดยาปานโลหิตเพียง3 ขวด มีแค่ร่างกายที่แข็งแรง นอกนั้นไม่มีอะไรเลย ขนาดชุดที่ใส่ยังเป็นแค่เศษเหล็กเลย เด็กเมื่อกี้มันอายุราวๆ14 หา 15เองไม่ใช่เหรอวะ มันจะมีทักษะระดับสูงและประสาทรับรู้ที่ไวขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันรู้จักไอ้หมอนี่ด้วย มันชื่อหลิวกวน มีความเชี่ยวชาญในทักษะการยิงธนู และได้ลอบสังหารนักล่ามาหลายคน แต่มันกลับไม่สามารถสู้กลับได้เลย เด็กคนนั้นอย่างน้อยๆตอนนี้ก็มีทักษะระดับ1ฟันดาบ ทักษะระดับ2ก้าวพริบตา ทักษะระดับ2หลอมกายทหารเรือในระดับเชี่ยวชาญ บ้าไปแล้วอายุแค่นี้ แต่กลับมีทักษะระดับ2ในขั้นเชี่ยวชาญตั้ง2อย่างแน่ บางทีอาจจะเริ่มฝึกตั้งแต่อายุ4 หา 5 ขวบก็ได้ ไม่มีทางนะ กระดูกยังไม่เข้าที่เลย จะไปฝึกได้ยังไงกัน ฉันว่าเราอย่าไปยั่วโมโหเด็กคนนั้นเลยจะดีกว่านะ แล้วภาพก็ถูกตัดมา หา นั่นเด็กคนนั้น ยังมีชีวิตรอดกลับมาได้ ตอนที่10ตลาดมืด นอกเมืองในฐานซิงเหยา ฉันใช้เวลาทั้งวันกับการล่าสัตว์ แต่น่าเสียดายที่กระเป๋าของฉันนั้นมันเล็กเกินไป จนเอาของกลับมาได้ไม่หมด แค่เลือดกับเนื้อของมันก็มีราคาแพงแล้ว น่าเสียดายสมาร์ท ขอบคุณที่มาขายนะ แล้วกลับมาอีกล่ะ ขายได้แค่300,000เอง ไม่ดีเท่าตอนที่เอานกอินทรีทองคำสีดำมาขายเลย แต่หาได้300,000ในครึ่งวัน นี่ก็เพียงพอแล้ว ฉันไม่ควรโลภ แล้วภาพก็ถูกตัดมา บ้านสงเคราะห์รุ่งอรุณกลับมาแล้วครับ น่าเสียดายที่ฉันไม่เจอสัตว์อสูรที่มีความสามารถเฉพาะเลย แต่ไม่เป็นไร ถ้าฉันค้นหาอย่างช้าๆเดี๋ยวก็เจอเองแหละ หา เสียงดังอะไรน่ะ เฟิงหยุน เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ก็มีคนบริจาคให้กับบ้านเด็กกำพร้าของเรา200,000โดยไม่บอกชื่อ ผู้อำนวยการจึงซื้ออาหารมาเต็มเลย ในยุคนี้คนปกติที่ทานอาหารมื้อเดียวได้ เปรียบเสมือนงานเฉลิมฉลอง ฉันต้องทำงานให้หนักขึ้น ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นจนได้เข้าไปอยู่ในเมืองชั้นใน และก็ซื้อบ้านข้างในให้พวกน้องๆและผู้อำนวยการไปอยู่ที่นั่น ฉันจะได้มั่นใจในเรื่องความปลอดภัยของทุกคน 2 วันถัดมา วันนี้ฉันต้องย้ายไปคลาสเรียนชั้นสูง ไม่จำเป็นต้องปกปิดพลังแล้วสินะ ที่นี่นั้นมีกฎเพียงข้อเดียวเท่านั้น ถ้าหากเป็นจอมยุทธไม่ได้ก่อนอายุ 30 ก็ไสหัวออกไปซะ อย่าคิดว่าจะมีเวลาอีกตั้ง 15 ปี แล้วจะเอื้อระเหยได้นะ อาจารย์ ผมขอลาหน่อยครับ นั่นเฟิงหยุน คนที่ได้เกรด SSS เพียงคนเดียว หมอนั่นจะขอลาตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ จะลากี่วัน อาจารย์ใหญ่บอกให้ฉันดูแลเด็กคนนี้เป็นพิเศษ แต่ไม่คิดเลยว่าจะมาขอลาตั้งแต่วันแรก สักเดือน2 เดือนครับ ถ้าขอลาครึ่งปี มีหวังโดนด่าแน่ หา บอกเหตุผลที่จะขอลาให้ฟังหน่อย ถ้าไม่มีเหตุผล ฉันคนนี้จะให้บทเรียนแก่เด็กคนนี้เอง เอ๊ะ ผมบอกไม่ได้ครับ งั้นก็ไม่ได้ จะขอลาเป็นเดือนมันนานเกินไป แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆ เธอก็ต้องบอกฉัน อาจารย์สู้กับผมไหมครับ ถ้าผมชนะอาจารย์ อาจารย์ต้องอนุญาตให้ผมลานะ หา พูดว่าไงนะ คิดว่าจะชนะอาจารย์ได้อย่างนั้นเหรอ เฟิงหยุน นายนี่ก็ร้ายเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าระดับของเขาจะสูงกว่าของนาย แต่ทักษะและประสบการณ์ของเขานั้นมันน้อยกว่าของนาย ก็มันช่วยไม่ได้นี่นาที่โรงเรียนไม่มีสิ่งที่ฉันต้องเรียนรู้แล้ว มันจะเสียเวลาอันมีค่าของฉันไปเปล่าๆ ฉันต้องสั่งสอนให้เด็กนี่รู้จักคำว่าถ่อมตน เพื่อให้เขาได้แข็งแกร่งขึ้นในอนาคต ฉันจะหักกระดูกของนายแค่บางส่วนเพื่อเป็นบทเรียน เริ่มกันเลย ก้าวพริบตา ดาบในรูปแบบนิ้ว ละเร็วมาก แต่มันก็แค่นั้นแหละ ฮะ อะไรกัน ก้าวพริบตาขั้นเซี่ยวซานเป็นไปไม่ได้ แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี ฮะ แย่แล้ว เราใส่พลังมากไป เอ๊ะ บ้าน่า ผมชนะแล้วนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเทพยุทธ์แห่งโลกกระจกตอนที่ 7 ถึงตอนที่ 10 นะครับ แล้วก็นะครับสำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจเปิดฮาเร็มมหาเทพนั่นเองนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เอาละนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ